อ่ะพี่ครับพี่ครับอ่ะผมนี่ขอตังค์พ่อตังค์แม่ไปเติมเกม Free Fire มาตั้งเยอะเลยนะครับผม แต่ถ้าว่าเกม Free Fire นี่อ่ะทำท่าเหมือนจะปิดตัวลงอ่ะผมเนี่ยขอคืนตังค์ได้ไหมครับผมอ่ะเรื่องนี้ผมก็ขอตอบตามตรงเลยนะครับผม ไม่ได้ เออ คือมันก็เหมือนกับการที่คุณเนี่ยไปซื้อของ เออ ไปซื้อของกินแล้วคุณเนี่ยก็เอาของกินเนี่ยมากินจนขี้ออกมาแล้วนะครับผม แล้วคุณจะมีหน้าไปขอคืนทำเหี้ยอะไรครับผม อาการเติมเพชรอะนะ มันก็เหมือนการซื้อของทั่วไปแหละอะคุณเนี่ยก็ทำการซื้อเพชรมาแล้ว แล้วคุณก็เอาเพชรเนี่ยไปสุ่มของจนหมดแล้ว แล้วคุณจะมาขอร้องคืนเงินทำเหี้ยอะไรครับผม หรือคุณคิดว่าการที่ จี เอ็ม หรือว่าเจ้าของเกมนี่สร้างเพชรขึ้นมา มันง่ายขนาดนั้นเหรอครับ มันต้องมีโค้ด มีกระบวนการการทำขึ้นมา คือถ้ามันสร้างง่ายขนาดนั้น ทำไมคุณไม่สร้างขึ้นมา แล้วก็เอาโค้ดที่คุณสร้างไปใส่ในเกม Free Fire ครับผม อยากถามนะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ จบเพียงแค่นี้แหละ อ่ะ บ๊ายบายนะ